มาดูสมบัติยากันหน่อยครับ เอามาเปลี่ยน เต้าแหนบเฮ้ยมาเฮ้ยเกือบเสร็จแล้วมั้งนี่ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่มาดู นี่ เปลี่ยนเต้าตัวนี้ครับ เอ๊ะช่างเสือไม่ได้พ่นสีให้เลย ตัวนี้ใส่เป็นน็อตเลยนะครับเนี่ย ก็คือเต้าตัวเดิมของมันน่ะตัวนี้ สลักเนี่ย มันจะอยู่ต่ำลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยมันทำให้รถสูงผมก็เลยซื้อเต้ามาให้ขยับขึ้นหน่อย เดี๋ยว จะลองวางน้ำดูว่ามันต่ำไหมดูฝั่งนี้เสร็จหรือยัง น่าจะเสร็จแล้ว ใส่บังฝุ่นใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว โอ้แจ๋วเลย ต้องไปทำสีเองครับเนี่ย รอยขยับขึ้น อ่ะเดี๋ยวจะลองวางดัมดูนะว่า มันจะต่ำกว่าเดิมไหม คนลอยดูตรงนี้นะ เห็นไหมบอก ฮะ แท่นเครื่องไม่ขาดจริงนะ แท่นเครื่องอ่ะ เดี๋ยวลองวางน้ำดูนะ มันจะต่ำกว่าเดิมเยอะไหม จากเดิมรถคันนี้ตูดมันจะ สูงหน่อยนะครับ ตูดสูงหน้าหมอบ เดี๋ยวมาดูเราขยับตัวนี้ ขึ้นเปลี่ยนเต้าใหม่แล้วมันจะต่ำลงไหมเดี๋ยวรอชมนะ ทำไมไม่พ่นสีให้ด้วยอ่ะ ฮะ โอ้ย ให้ไปพ่นเองใช่ไหมนี่ ต่ำลงไหมช่างเสือ เฮ้ยดู มาดูนี่ กากบาทเหงียนพอดีเลยนี่เห็นไหม จากเดิมมันจะมาอย่างนี้แล้วก็หักขึ้น อันนี้รับกันแบบตรงพอดีเป๊ะเลย เอ้ยแจ๋ว โอ้โอ้ถอยแล้วถอยดูถอยดู ต่ำไหม เออ ต่ำกว่าเดิมเยอะอยู่ นี่ เสือ มันต่ำกว่าเดิมปะ ฮะ ต่ำกว่าหลายบ่นี่ โอ้ยใส่ดินไปก็ต่ำแล้วนี่ เกือบชนนี่แล้ว เกือบโดนล้อได้นี่เนาะ นี่มันดูแบบนี้อันนี้มัน เนี่ย ตัวนี้มันยังห่างเห็นไหม พอเราใส่ดินไปปุ๊บ มันก็จะกดลงอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ โอ้โหนี่ประมาณนี้นะเนี่ยถ้าใส่ดินเบรกๆนี่ เกือบโดนล้อเลยนะ ได้ปะวะ ต้องเอาไปทดสอบดูนะ ไม่ต้องเดินบนนี่ก็คุณนี่ มันจะโดนล้อวะ มันใส่ดินน่ะ
นี่ดินนักใส่กันนะเป็น
แม่นบ่ นี่อยาก ต่ำกว่าเดิมอยู่ดินี่ เนาะ
เราไปหมูพอดีเลย
น็อตนี่ขาดปะ
น็อตเหลืองครับ
เอ้า มันจะขาดปะน็อตนี่
ไม่ขาดหรอก
ขาดไหม
ไม่ขาดหรอก
ไม่ขาดเนาะ
ครับ
น็อตที่ซื้อมาใส่ ไอแท่นเกียร์ไม่ขาดนะ
ไม่ขาด
นี่
ครับ
ทำไมผมออกตัวทำไมมันสั่นๆวะ
เป็นถ้าคนไหนขาดในอะไรแล้ว
ฮะ
ขาด
ลองดูไหมลองดูแล้วบอก สั่นไหม เป็นอะไร
มันขาดอะไรแล้วถอยมันจะสั่นเลย
เออใช่ เวลาถอยมันสั่นเลย เป็นแบบขาด
ครับ
ผมก็เปลี่ยนมาแล้วนะ คันเร่งนี้หรือว่าเฮ็ดไอนี่นะ นี่ไหม
แค่ทำอะไรตรง
ฮะ
คืนก็อะไร
ฮะ
ไปหาขาเบรกที่นะมันตัดใส่เนาะ ขาเก่า
ขาแบบไหน
ขาที่นะขา
โอ้ไม่ได้ทำให้ เชื่อมโซ่ให้ ท่อแตกท่อแตก ไม่ขาด ก็มันขาดอยู่นู่นเลยอ่ะอยู่ตรงเครื่องเลยอ่ะ ต่ำกว่าเดิมเยอะอยู่นะครับ ใส่ดินไปก็อยู่ประมาณนี้นะ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอชมตอนเอาไปใส่ดินนะครับ ว่า มันจะชนตัวนี้ไหม ล้อยางมันจะชนกับ บังโคลนตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามชมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ลองวิ่งดินดู ใส่ดินปุ๊บมันจะ ชนกับ บังโคลนชนกับยางไหมข้างหลังนะครับ เพราะว่าโหลดลงประมาณเนี่ยขนาดนี้เลยนะ ประมาณ3 นิ้วเลยนะครับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม